สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER Tikitok Channel นะครับผม และในคลิปนี้ผมก็กลับมาจูในเกม Sword Art Online Fusion นะครับผม คลิปนี้ก็หลังจากเราไปเมืองสุดท้ายนะครับผม เสือนี้เรามาที่เมืองของไอตัวนี้นะผม เมืองอะไรนะเมืองของไอเมืองไอนี้นะผมเสื้อนี้ครับเดี๋ยวเรามาเดินเป็น part ที่7ตอนนี้มาเดินเป็น part ที่7นะผมซึ่งครั้งนี้ครับเดี๋ยวเราต้องไปทำ mission เป็น part ที่7นะครับซึ่งครั้งนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาท่านไปหาหัวหน้าแป๊บเดี๋ยว แล้วก็ทางนั้นมันจะอยู่ทางไหนนะครับอ๋ออยู่ทางออกนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินดูนะผมอ้าว12ทานพี่เต้ส่งมาถ้ามีอะไรส่งมาก็ขออภัยด้วยนะผม ส่งเผลอนิดหน่อยนะผมไปเมื่อกี้ไปเดินเป็น part ที่7แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงเป็น part ที่8นะครับแล้วก็ part ที่9ก็เหมือนเรามาที่เมืองสุดท้ายของเมืองทะเลทรายนะผมนะครับโอเคทำการรอสักครู่ก่อนนะครับแป๊บเดี๋ยวนะครับรอสักครู่เดี๋ยวสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดไปอีกทีนะผมเอาล่ะมาถึงแล้วนะครับสองคนมากันแล้วเหรอนายมาพอดีเนาะแต่ว่าเขาฟันดาบก็ได้นะแต่ว่าเขาเป็นนักดาบที่เก่งไม่เคยฟันดาบก็มานานแล้วนะก็พยายามดูก็เชื่อเจ้าคนเก่งคนนี้ก็คือนายนั่นแหละฉันขอให้นายช่วยหน่อยนายช่วยได้ไหมอยากจะเป็นนักดาบก็ส่งให้ฉันได้เลยแต่นายอยากจะฝึกเลือกสิแน่นะถ้านายจะฝึกกับฉันก็เลือกมาสิเป็นนักดาบก็พยายามเข้าพยายามเหรอโอ้เฮ้ยพยายามเข้าก็ดีแล้วโอเคเลือกเลยนายก็ทำดีแล้วก็กลับเป็นนักดาบสมควรนั่นแหละเป็นการกำฟันดาบโอเคได้รับเป้าหมายแล้วผมโทษที่อาจจะวางโทรศัพท์นิ่งหน่อยนะผมไม่ได้ยินผมนะครับไป let's go ไปเดี๋ยวเราไปทำ mission ก่อนนะครับโทษทีนะครับอาจจะเผลอมาช้านิดหน่อยนะผมนะครับโอเคมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปจับไอ้นั่นก่อนมันคือเครื่องเห็นเพชรสลุมนะผมไป let's go แต่ว่าไม่ได้มาไปไหนนะผมแค่ลองดูนะผมมีไงโอ้โหหมุนได้คุณผู้ชมกดไปแล้วก็กลับไปที่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวกลับไปเป็นตัวเมื่อกี้ก่อนเอาหันหน้าก่อนโอเคไป let's go เดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนครับถึงแล้วนะครับอารับกลับไปที่เหมือนเดิมนะผมเอาอะไรส่งมาเหรอถ้ามีอะไรส่งมาก็ขออภัยด้วยนะผมอาจจะส่งมานิดหน่อยนะผมมาโอเคมาเลยครับ มาก็ดีแล้วฉันขอให้นายช่วยภรรยาเพิ่งเข้า สมควรได้พลังของนายก็คือดาบของนายสิ ไม่ต้องชมผมก็ได้เอาล่ะก็ต้องไปล่าอะไรดี โอเคไปกันแล้วกัน ไป let's go แสดงว่าถ้าตัวผมก็เดี๋ยวเราต้องไปฟันดาบนะครับ โอเคไป วันนี้วันที่28นะผมวันนี้ก็จะมาลงคลิปเหมือนกัน เอาล่ะ โอ้โหแสงมาอยู่ตรงนั้นนะผม เราต้องดูจุดแผนที่นะผม เอาละครับมันจะอยู่ทางซ้ายมือนะผม อ่ะทางซ้ายมือนะผม กดเข้าไปเดี๋ยวเราต้องไปล่าพวก ศัตรูก่อนนะครับผมถึงจะกลับมาทำ mission อีกทีนะผมนะครับ โอเคทำการอีกทีแล้วครับผมรอสักครู่ มา เดี๋ยวเราต้องเดินกันต่อนะผมตอนนี้ไม่ถึงที ยังจะอีกไม่ไกลนะผมอีกไม่ไกลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ถ้าเราไปถึง part สุดท้ายนะครับก็จะไปที่ในแห่งทะเลทรายนะผม เอาละครับตอนนี้ไม่ถึงทีก็เดินไปอีกทีนะผมเอาต้มเดินไปอีกทีนะครับเอาละครับ ตอนนี้มันยังไม่ถึงทีนะครับอาจจะไปเจอกับใครก็ซัดคนนะผม เอาละครับเดี๋ยวเราต้องใกล้มาถึงแล้วนะผม นี่ใช่ไหม เฮ้ย นี่ใช่เลยว่ะโอเคไป สงสัยก็นะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วก็ยังไงก็เดินไล่ได้ เฮ้ย zio GAMER ยังไงต่อถึงก็สัญญากับ ท่านดาบแล้วนะ เข้าใจอยู่ใช่ไหมดีมาก พยายามเข้ากันแล้วกันผมก็ทำได้ เฮ้ยยังไงต่อนะ zio GAMER ยุยโอ้โหตกใจหมด what the fuck โอ้ อะไรเนี่ย คุณเป็นใครอ่ะ อ๋อ ไม่ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันเป็นใครเอ้ยอย่าบอกไว้ว่า น่าจะเป็นอัศนะนะผมโอ้ยตกใจหมด what the fuck ไม่ต้องตกใจหรอกแค่คนนั้นเฉยๆ โอ้แล้วมาตกใจผมทำอะไรเล่าตัว what the fuck เฮ้ยตกใจหมดเลยหรือว่าเป็นอัศนะซะอีกโอ้เอ้าหายไปแล้วเหรอ โอเคหรือเปล่าถ้าไม่โอเคแล้วก็ ดีไหมดีอยู่โอเคโอเคไหว โอ้ตกใจหมดเลยโอ้ what the fuck ตกใจหมดเจอกับอัศนะจริงด้วย โอเค เอาเราจะพาไปไหนเนี่ยอ๋อเราเปิดรอบก่อน อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปที่ตรงนั้นก่อน เอาล่ะ กลับไปที่ตรงนั้นก่อนก็แล้วกันไป let's go ตกใจหมดเลยหรือว่าเจออะไรเมื่อกี้โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ตกใจหมดเลยกลับไปที่เมืองพิซซ่าก่อนเพราะว่า ตกใจหมดที่สุดเลย โอ้ยขนลุกเลย แล้วครับ ตอนนี้ยังไม่หมดก่อนนะครับตอนเราต้องไปทำ mission แป๊บเดี๋ยวนะครับ ไป โอเคครับก็มาถึงแล้วนะครับก็ทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ทำการฟันดาบนะผมไล่แน่ไล่แน่ โอเคขอฟัน2ทีก่อนเราต้องไปที่เมืองของซีบูรี่เหมือนเดิมนะผมเพราะว่า ตกใจหมดเลยว่าเจออะไรโอ้ยเหมือนในหนังสยองขวัญเลยโอ้ยน่ากลัวสุดๆเลย ไม่เห็นหน้าเลย แต่คีโตะบอกว่าถ้าเราเจอกับอัศนะแล้วก็ยินนายต่อถึงก็ถามตอบกลับจริงๆนะผม โอ้ยเป็นอะไรที่มันน่ากลัวมากนะครับโอ้ตกใจหมดหรือว่าอะไร คนนั้นนั่นเองตายเลยตุ๊บเป๊ะไม่รอดเลย โอเค ตกใจหมดเลยหรือว่าเราไม่รอดซะอีก โอ้ย ไม่มีอะไร ผมเครียดนิดหน่อย โอเค ตอนนี้เราจะไม่ถึงที่เราต้องกลับไปที่ เมืองของเซเบล่าเหมือนเดิมนะผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเมืองที่2เหมือนเดิมนะครับ แล้วครับ ตกใจหมดเลยหรือว่าเจออะไรเจออาซึนะจริงๆด้วยนะผมจากเรื่อง Sword Art Online นะครับโอ้ตัวผมกับไอ้แฟนผมแล้วตกใจหมด ตกใจหมดเลย ไม่ใช่เพลงตกใจนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะผมตกใจเหมือนอะไร ขนลุกมากนะครับคุณผู้ชมโอ้ยอะไรตกใจหมด ไป ตกใจหมดเลยเจออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนี่ ตายเลยถ้าผมไม่รอดแล้วก็นี่อันนี้จะใกล้บ่าย 3นะผม โอเค กลับไปที่ vision ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราต้อง vision อยู่ทางไหนอ๋ออยู่ทางซ้ายนะผมโทษทีอาจจะกดแผนที่ผิดนะผม นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปถึงตรงนั้นก่อนนะครับ ล่ะก็จะถึงแล้วนะครับอยู่ทางไหนดีอ๋ออยู่ทางซ้ายนะผมหรือว่าจะไม่รอด ตกใจหมดเจออัศนะจริงด้วยนะผมเฮ้ยจำได้แล้ว ตกใจหมดเลยโอ้ยสุดยอดเลย ไปหาท่านอัศวินก่อน มานะครับ เจออะไรหรือเปล่า ทานายแล้วก็ไม่ต้องตกใจก็ได้หรอกครับ ทานายยังจะให้ฟันดาบ ถามสิ แน่ใจนะแต่นายฟันดาบแล้วก็เชื่อฉันเถอะ ไม่เป็นไรครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะผม เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับผม ไป เดี๋ยวเราต้องยังไม่เสร็จนะผม ตอนนี้เราต้องไปเดินกันต่อนะครับ นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรจากข้างนอกก็ขออภัยด้วยนะผม มา ทำการอีกทีนะผม อยู่ทางซ้ายมือนะผม อ๋อ เจอแล้วนะครับ อ๋อ เราต้องไปหาผู้หญิงคนนั้นก่อน และทำไมดูตัวเล็กจัง ช่วยพาไปหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเค กดเข้าไป พาไปส่งที่ในป่านะผม ต้องไปปราบต่อสู้กับศัตรูนะผม ตกใจหมดเว้ย เจอผู้หญิงซะเลย โอ้ย หัวใจจะเต้นนะผม นี่ จะเต้นอย่างนี้เลย หัวใจเต้นจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ไม่แปลกใจนั่นก็คือ ก็ผมนี่แหละที่ยังตกใจอยู่นะครับ โอเค ทำการรออีกทีนะผม สิ่งไม่แปลกใจก็คือ ทำไมอาซึนะก็มาจ้องผม หรือว่าเราตกใจซะอีก เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากนะครับคุณผู้ชม เอ้ย ตกใจหมดเลยครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันแหละ โอเค ไป เพราะว่าไม่ได้เล่นภาคไหนยังไม่จบภารกิจไม่เสร็จนะผม นะครับ เดี๋ยวเราต้องจัดการไอ้พวก ไอ้ตัวนี้ก่อน มาดิ มาดิ แล้วก็นี่ มาดิ มาดิ จะฟันอะไร มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรเราฮะ แล้วก็แกก็ด้วย มาดิ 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 โอ้ย เจ็บ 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 มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรเราฮะ ขอเติมยาก่อน เติมยาก่อนนะครับ เติมยาไปเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวขอจัดการไอ้พวกวัชพืชปีศาจก่อนนะครับผม มา come on มาดิ มาดิ แล้วก็ไม่สวนกลับไปอีก ไม่แน่ ไม่ แล้วก็ไม่แน่ มา ใครอยากจะเอาอีก มา แล้วก็ไม่สวนกลับไปอีก ไม่แน่ แล้วก็ มา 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 come on come on มาดิ ไม่แน่ แล้วก็ตีแน่ โดนเข้าไป ตอนนี้เหลือตัวอีกตัวหนึ่งนะผม มา come on มาดิ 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 ก็มาดิครับ เน่สวนกลับเข้าไป เหลืออีกตัวยังไม่หมดนะผม สู้ไปเรื่อยๆนะ นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ตรงนั้นนะก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงจัดการ ตอนนี้ยังภารกิจไม่เสร็จนะผม เราต้องไปเดินกันต่อนะผม มา เดินได้ เดินได้เหรือ เดินได้ใช่ไหม เฮ้ย อย่ามาโดนที่ผม อย่ามาโดนที่เรา มามามาเหลือยังไม่หมด และมีอีกนะผมยังมีอีกจริงๆด้วยก็มาดิครับก็มาดิแล้วก็ไม่สนกลับไปอีก มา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  come on come on ready come on come on ก็มาดิก็มาดิแล้วก็นี่ถอยถอย damage ได้นะครับผม แล้วก็ไม่แน่สวนกลับสวนกลับไปอีกมา come on มาดิมาดิแล้วก็ไม่เอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยรอดเหรอรอดเหรอมันจะทำอะไรฉันฮะมันจะทำอะไรฉันว่าไงมาอีกตัวหนึ่งก็โดนไปดิครับจะให้รอทำไมแล้วก็แกก็ด้วยแกก็ด้วยแล้วก็ไม่สวนกลับไปอีกแล้วก็ไม่สวนกลับไปอีกแล้วก็ไม่แน่โดนเอาตัวผมไปไหนแล้วแล้วก็ไม่ทำเราต้องเอาอะไรที่มันรักษาได้นะผมโอเคเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นนะผมเหนื่อยสุดๆเวลาไหนก็การทำฝึกการทำภารกิจก็ไม่เคยแปลกใจนะผมกลับไปหาท่านอัศวินต่อนะผมนะครับมันจะอยู่ทางซ้ายนะผมเราต้องไปเรื่อยๆนะผมถึงจะใกล้ถึงแล้วนะผมมาตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับถึงสักทีมาแล้วครับมาแล้วฉันฝึกมาแล้วครับผมเหนื่อยสุดๆโอเคถึงแล้วแล้วก็ไปหาเลยมาแล้วสินะจัดการได้ดีมากนายจะเป็นนักดาบเลือดเลยโอเคนายฝึกทดสอบดีมากขอบคุณมากครับผมฝึกมานานนะครับเฮ้ยภารกิจก็เสร็จสิ้นนะผมโอ้ยจริงๆโอเคครับเดี๋ยวค่อยลงคลิปพรุ่งนี้ก่อนนะครับตอนนี้เราเหนื่อยขอพักก่อนนะครับโอเคครับโอเคครับถ้าใครโชคดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับต้มลาไปก่อนสวัสดีครับ